ได้เสียชีวิตนะครับจึงได้มีการไปยกเลิกขอบัตรทำ ยกเลิกขอเนี่ยให้ยกเลิกบัตรประชาชนของตัวเอง แล้วก็ไปทำใหม่ในนามของนายธนากร ซึ่งบุคคลดังกล่าวก็คือนายคนนี้นี่คือนายธนากรนะครับที่เป็นเจ้าสัวคนจีนนะครับอยู่ที่พัทยานะครับนะที่มีการสวมบัตรคนตายในขณะนี้นะครับ นะ อันนี้ก็คือเป็นหนังสือนะครับทะเบียนบริษัทที่เรากำลังสงสัยว่ามีการสวมบัตรคนตายเข้าไปสวมด้วยนะครับอันนี้ของบริษัทที่อยู่ในพัทยานะครับที่เป็นนักธุรกิจ อันนี้ก็เป็น ลูกสาวนะครับที่มีการสวมบัตรเช่นเดียวกันซึ่งอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับ อันนี้เป็นหมายจับภรรยาของนายธนากรนะครับที่ออกโดยศาลจังหวัดพระโขนงนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีการระบุยืนยันนะครับว่า ภรรยาของนายธนากรเนี่ยได้มีการสวมบัตรประชาชนคนตายโดยมีการออกหมายจับนะครับตามภาพนะครับ นี่คือภาพของ ภรรยาของนายธนากรที่สวมบัตรคนตายนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งชุดสืบสวนภาคสองกำลังตามจับกุมอยู่ อันนี้ให้ดูนะครับหลักฐานการสวมบัตรคนตายให้กับ ครอบครัวเจ้าสัว นะครับที่พัทยาทั้งหมดจำนวนสามรายในขณะนี้ที่ที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนนะครับ วันนี้จึงมาร้องให้ นะครับผู้การปปดำเนินการสืบสวนสอบสวนเพื่อเอาผิดกับเจ้าที่รัฐนะครับตั้งแต่แพทย์นิติเวชนะครับแล้วก็ตัวเจ้าที่ฝ่ายปกครองสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนื่องจากว่า ในคดีนี้ได้มีการร่วมกับทางสน.ประเวศนะครับแล้วก็ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองนะครับโดย ผู้การศูนย์สืบนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองคือท่านสมประสงค์เย็นท้วมนะครับแล้วก็วันนี้ก็ร่วมกับปปเพื่อให้ทางกรมการปกครองเนี่ยส่งมอบเอกสารเกี่ยวกับการขอบัตรประชาชนของนายธนากรทั้งหมดนะครับที่มีการปลอม ดี เอ็น เอ แล้วก็มีการสวมบัตรคนตายทั้งหมดทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยนะครับให้กับ ตำรวจปปนะครับเพื่อดำเนินการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐแต่ที่จากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางศูนย์สืบภาคสองได้ขอไปที่กรมการปกครองกรมการปกครองไม่ยอมให้เอกสารนะครับเราจึงมาร้องที่นี่นะครับเพื่อให้ทางปปดำเนินการนะครับประสานกับรัฐมนตรีช่วยนะครับชาดาไทยเศรษฐ์นะครับซึ่งได้รับปากแล้วครับว่าจะจะจะดำเนินการให้นะครับ
เอ่อเขาปลอมเข้ามาเพื่อมาทำธุรกิจในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปลอมเข้ามาเพื่อทำธุรกิจประเทศไทยและในนี้ก็ระบุว่าเป็นคนจีนทั้งสามคนไม่ได้เกิดที่เมืองไทย นะครับพอยกเลิกบัตรตัวเองที่ว่าเป็นสมบัติคนตายปั๊บเนี่ยก็อ้างว่าไปเจอพ่อคนไทยนะครับพ่อเป็นคนไทยอยู่ที่นู่นน่ะอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็มีหมอนิติเวชของโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็อ้างว่าเอาผลตรวจของพ่อคนไทยที่เจอตอนหลังเนี่ยนะครับซึ่งบัตรไปได้เนี่ยมันสวมบัตรคนตายแล้วซึ่งมีการตรวจสอบแล้วว่าสวมบัตรจริงเป็นคนตายจริงแล้วก็ตัวเองไม่ได้เกิดในเมืองไทยจริง แล้วต่อมาเนี่ยเจ้าที่รัฐกรมการปกครองก็ออกบัตรประชาชนให้กับนายธนากรตามบัตรประชาชนที่ผมให้ดูนะครับ ว่า มีเจอพ่อคนไทยนะแล้วก็เอา ดี เอ็น เอ มาตรวจแล้วก็ว่าเป็น ดี เอ็น เอ อันเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วเป็นการปลอม ดี เอ็น เอ นะครับของหมอนิติเวชนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เจ้าที่รัฐก็ออกบัตรประชาชนให้กับนายธนากร ซึ่งสวมบัตรคนตายก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งฉบับ
ในในแก๊งเนี้ยที่เขาทำนะคะในการสวมบัตรคนตายเขามีได้ได้เรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
ก็เป็นเจ้าสัวระดับ สามพัน ล้าน
หมายถึงว่ากระบวนการที่มาทำมาปลอมให้อะค่ะ
ก็คงได้เงินได้เงินอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วหมอนิติเวชที่ปลอมให้ก็ ก็ น่าจะได้เงินจำนวนมากนะครับเพราะกระบวนการเนี้ยก่อนหน้านี้นะครับผมทราบว่ามีตำรวจนะครับสังกัด ท่องเที่ยวนะเป็นลูกน้องของนายพลคนดัง ได้มีการไปไปคนทำเรื่องนี้เองแล้วก็ไปจับกุมมาแล้วแล้วก็ไปเรียกตบทรัพย์ เจ้าของเนี่ยเพื่อไม่ให้มีการจับกุมนะแล้วก็ได้เงินไปจำนวนมากนะครับกระบวนการเนี่ยมันถูกซ่อนมาตั้งแต่ปี สองพันหกสิบเอ็ด นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราได้รับการร้องเรียนจากเจ้าที่รัฐนะครับว่ามีกระบวนการสวมบัตรประชาชนคนตายให้กับเจ้าสัวที่พัทยาทั้งสาม สามคนนี้แล้วก็ได้หลักฐานมาครบถ้วนนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าที่กรมการปกครองเนี่ยไม่ยอมให้เอกสารของนายธนากรแต่ส่วนภรรยานี่ได้มาแล้วนะครับมีการออกหมายจับเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ส่วนลูกสาวเนี่ยก็เหมือนกันก็ไม่ยอมให้มา
ตัวธุรกิจเนี่ยค่ะเปิดเผยได้มาเป็นธุรกิจประเภทไหน
อ่าเป็นเจ้าของร้านสปาในพัทยาเนี่ย ห้าร้อยคน นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของอาโกโก้